สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาสอนการทำตุ๊กตาสำหรับการเล่นสมมุตินะคะ โดยอุปกรณ์วันนี้นะคะก็จะมีนี่กระดาษรูปตุ๊กตาสัตว์ที่ทางคลินิกแจกให้อ่ะกรรไกรนะคะ กาว จะใช้เป็นกาวแท่งหรือกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ ต่อมาสีสำหรับระบายสี แล้วก็กระดาษลังนะคะที่ตัดให้พอดีกับตัวสัตว์ของเราเพื่อที่จะเสริมให้ตุ๊กตาของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ตอนแรกนะคะก็ให้ตัดกระดาษรูปสัตว์ของเรานะคะ อ่า ตามรูปสัตว์ของเราก่อน ตอนตัดนะคะอาจจะไม่ได้ตัดตามลายเส้นของของสัตว์ที่มีให้เลย เพราะมันอาจจะละเอียดเกินไปเนาะ อ่า เดี๋ยวตัดตามขอบขอบนะคะ อ่า เดี๋ยวเราทำให้ดูแป๊บนึงนะ โอเค อ่า นี่นะคะ อาจจะตัดตามขอบให้เหลือ เหลือขอบไว้นิดหน่อยแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่า ทำไปพร้อมกันได้เลยนะคะ คลิปนี้ อ่า เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มระบายสีตุ๊กตาของเรากัน อืม โอเค ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่อาจจะพาเด็กๆมาช่วยกันระบายสีก็ได้ หรือว่าผู้ปกครองจะช่วยๆกันก็ได้ค่ะ อืม เพราะถ้าเราได้ตัวตุ๊กตามาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองพามาเล่นสมมุติให้ดูนะคะ อย่างตามวิธีการที่เขียนไว้ให้แล้วเนาะในใบอย่างเช่น พาตุ๊กตามาเข้าบ้านนะคะ หรือว่า พาตุ๊กตามานอน พามากินข้าว อาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ สามารถ สามารถพาเด็กๆเล่นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ให้แทรกนะคะ พาเด็กๆออกเสียงคำที่จะต้องปิดปากนะคะ อย่างเช่นคำว่าเปิด ปิด บ้าน หรือว่าเป็นชื่อตุ๊กตาก็ได้ หมี หมา แมว แบบนี้ค่ะ อืม เดี๋ยวรอระบายสีแป๊บนึงนะคะ อืม อันนี้เป็น เอ่อ การเล่นสมมุตินะคะ ที่อุปกรณ์เนี่ยสามารถหาได้ง่ายเลยนะคะ ส่วนทางรูปสัตว์เนี่ยทางคลินิกก็มีให้แล้วเนาะ อาจจะต้องใช้เวลาในการทำนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องใช้เงินเยอะอะไรเลยค่ะ อืม อ่า นี่นะคะ เรียบร้อย อ่า ตอนนี้นะคะเราได้ตุ๊กตาสัตว์แล้วหนึ่งตัว จากนั้นนะคะก็จะให้เอามาติดกาว เพื่อติดกับกระดาษลังที่เราเตรียมไว้ในตอนแรกนะคะ อืม นี่จริงๆขั้นตอนการติดกาวก็สามารถให้เด็กๆช่วยทำได้นะคะ อาจจะให้ช่วยทากาวให้แบบนี้ อ่ะ เรียบร้อย จากนั้นนะคะก็ให้ใช้กรรไกรตัดกระดาษลังตามแนวของกระดาษอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นรูปของตุ๊กตาสัตว์ของเรา โอเค อ่า ขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้ ฝีมือนิดนึงนะคะ เพราะงั้นอาจจะเป็นผู้ปกครองเป็นคนทำให้ก็ได้เนาะ เพราะว่าถ้าให้เด็กๆทำเองเนี่ยมันจะอันตรายนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราได้มาแล้วตุ๊กตานะคะ ติดกับกระดาษลัง ก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ดีกว่าใช้เป็นกระดาษบางๆอย่างเดียว อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดู นี่ มีบ้านนะคะ อ่า สมมุติกระตุ้นคำที่ต้องปิดปากเนาะ อย่างเช่น เปิด อ่ะ เปิดประตู เปิด เอาหมี หมีเข้าบ้าน อ่า เสร็จแล้วปิดประตู นี่ หรือว่าจะเล่นให้เอาหมีไปนอนนะคะ ไปนอนก็ได้ หรือถ้าที่บ้านนะคะ มีเป็นแบบภาพผลไม้หรือของเล่นผลไม้นี่ก็สามารถพาเล่นได้นะคะ อย่างเช่น อ่ะ เอาหมีกินแตงโม อ่ะ มัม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 แบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ